พอใจไหมพอใจในระดับหนึ่งแต่คิดว่าน้อยไปชีวิตหนึ่งชีวิตแลกกับการติดคุกยี่สิบปีไม่โอเคคุณติดจริงกี่ปีล่ะณวันนั้นจนถึงวันนี้ทางผู้ต้องหา
ครับ ๆ
ไม่ได้มีการขอโทษ พอใจไหมพอใจในระดับหนึ่งแต่คิดว่าน้อยไปสำหรับชีวิตเด็กหนึ่งคนซึ่งเขามีอนาคตที่ไกลมากกว่านี้
อืม
ก็คือพ่อกับแม่ปรึกษากับทางทนายเกิดผลแก้วเกิด
ครับ
ว่าจะยื่นอุทธรณ์ต่อ
อืม ครับ
ยังไงก็คือถามว่าพอใจในคำพิพากษาตรงนี้ไหมพอใจแต่ไม่เต็มร้อย
อืม
ยังไงก็จะสู้ให้น้องได้รับความเป็นธรรมจนถึงที่สุด
ครับ
ชีวิตหนึ่งชีวิตแลกกับการติดคุกยี่สิบปีไม่โอเคเพราะว่ายี่สิบปีตรงนี้อย่าลืมว่ามีการลดหย่อนนู่นนี่นั่นอีก
อืม
เราต้องคำนึงตรงนี้ด้วยคุณติดจริงกี่ปีล่ะยี่สิบปีคุณติดจริงห้าปีสิบปี
อืม
กับหนึ่งชีวิตที่สูญเสียไปกับครอบครัวสภาพจิตใจ
ครับ
กี่ปีครอบครัวจะรับได้
ครับผม
น้องเป็นคนดีน้องไม่ใช่คนเก็บมะเร็งเกเรน้องต้องการต่อยอดตัวเอง
ครับ
ของเขาคือต้องการให้พ่อแม่สบาย
ครับผม
น้องต้องการต่อยอดเพื่อเป็นทหารอาชีพ
ครับ
แล้ววันแม่เป็นคนส่งไปสมัคร
อืม
เป็นคนไปรายงานตัวเรื่องตรวจค่ามวลกายทุกอย่าง
ครับ ครับ
พ่อเป็นคนไปส่งรายงานตัวมันก็เลยมองว่าพ่อกับแม่เป็นคนส่งลูกให้ไปตาย
อืม
มันเป็นเคสที่ยอมรับไม่ได้
ครับผม
แล้วอย่าลืมว่าดิสแบร์ที่คุณติดคือสีแดงน้องคืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงสุดการฝึกจะต้องแตกต่างออกไปไหม
อืม ครับ
อยากฝากถามผู้ใหญ่
ครับ
ที่เกี่ยวข้องตรงนี้
ครับ
เพราะว่าเมื่อนั้นคุณจะแบ่งดิสแบร์แต่ละสีไว้เพื่ออะไร
ครับ
ทางผู้ต้องหาทางจำเลยทางผู้ต้องหา
ครับ ๆ
ไม่ได้มีการขอโทษไม่มีการกล่าวอะไรกับทางพ่อและแม่ทางญาติ
อืม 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 ก็ไม่เคยเจอกันเลย ล่าสุดได้เจอ
เจอเจอกันทุกทุกนัดที่ขึ้นศาล
อ๋อ เจอกันทุกนัด
เจอหน้ากันทุกนัดที่ขึ้นศาล
ในศาลก็ไม่เคยกล่าวขอโทษ
ไม่มีค่ะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ